สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราผู้หญิงยกกำลังแจ๋ววันศุกร์ทั้งทีอยู่กับพวกเราแบบนี้นะคะ
ผู้หญิงกำลังแจ๋ว จ้า
บอกเลยว่าเตรียมตัวกินเตรียมตัวเที่ยวได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าศุกร์แบบนี้นะคะ มีเวลาเยอะแยะมากมายศุกร์เสาร์อาทิตย์จะไปเหงาได้ยังไง เพราะว่าเราต้องไปลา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 
แหมแต่งตัวยังจะไปงานราตรีสโมสรย่าจะพาไปทานอาหารอีสานกันจ้า
โอ้ได้เลย
ได้จ้ะ
ย่านสีลมแล้วก็ไก่ทอดหม้อนี่ก็โอ้โหอยากให้ไปลองนะ
ชอบจก
หรือจะเป็นคาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่นสไตล์เกาหลีไหมล่ะย่า
แต่บุมพาย่าไปบางแคก่อนดีกว่า
ถูก
ฉันอยู่อยู่แล้วจะไปทำไมเชี่ยวชาญ
ย่านบางแคเนี่ยนะเขามีแกงป่ารสจัดคือแกงป่าต้องยกให้จันทบุรีกาญจนบุรี
เหรอ ถูก
จัดจ้านมากคือจะบอกว่าที่นี่นะคะไปแล้วอร่อยแบบตะโกนนึกว่าเดินทาง3 ชั่วโมงไปกินที่กาญจนบุรีเลย
เหรอ
รสชาติเข้มข้นจัดจ้านจานใหญ่ให้เยอะครัวการค่ะ
ทานแกงป่าหรือรสชาติอาหารที่บ้านที่เรา ทานตั้งแต่เด็กๆที่เราอยากกินอะไรเราก็ทำแล้วเราก็ทำให้ลูกค้าแบบนั้นแกงป่าที่ร้านเนี่ยเคล็ดลับของเราเนี่ยคือพริกแกงแล้วก็วัตถุดิบต้องสดทุกวันอยากจะแนะนำถ้าเกิดลูกค้าที่ชอบทานแกงป่า เรายกแกงป่ามาเสิร์ฟให้แล้วที่ครัวการบางแคนะคะ
ต้นตำรับแกงป่ารสเด็ดสูตรจากจังหวัดกาญจนบุรีเลยนะจ๊ะ เครื่องแกงทำเองรสชาติเข้มข้นจัดจ้านจานใหญ่ให้เยอะที่สำคัญวัตถุดิบคัดสรรมาอย่างดีค่ะ
ปลา
ร้านครัวการบางแคนะคะ เสิร์ฟเมนูอาหารป่ารสเลิศที่เขาเลือกวัตถุดิบอย่างพืชผักสวนครัวสมุนไพรใบมะกรูดปลูกเองหมดเลยค่ะพริกแกงเนี่ยก็โขลกเองสดใหม่ทุกวันปรุงสดจานต่อจานไม่ห่วงเครื่องนะคะ
โอ้ยแล้วพริกขั่ว
เมนูแนะนำนะคะโอ้โหนี่โอ้โหคนกินอย่างแซ่บคุณ
เมื่อกี้กินเข้าไปมาแซ่บจนสะดุ้งอ่ะ
ต้มยำหัวแล้วก็พุงปลาช่อนนาหม้อไฟนะคะ แนะนำเลยนะคะ มีไข่ปลาช่อนแบบจุกๆให้ด้วยนะ
ใช่
ต้มยำแซ่บนัวรสมะนาวสดพริกแห้งคั่วพริกขี้หนูสดเปรี้ยวนำเค็มตามหวานเนื้อปลากลมกรอบผัดฉาปลาคังหากินยากปลาคังลวกจิ้มนี่เสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดชูชีปลาเนื้ออ่อนพลาปลาช่อนทอดมันปลากรายปีกไก่ทอดน้ำปลาอันนี้ดับเผ็ดดับเผ็ดนิดนึงแต่มาเผ็ดกันต่อกับแกงป่าไก่บ้านที่โอ้โหพริกแกงข้นข้นเหลือเกินคุณ
พริกขั่ว ดูเครื่อง
ปิดท้ายนะคะ เมนูของหวานดับเผ็ดนะอันนี้ดับแล้วดับเลยดับจริงๆนะคะข้าวเหนียวมะม่วงก็มีข้าวต้มมัดก็มาค่ะ
จับ
ร้านเปิด 10:30 ถึง 3 ทุ่มครึ่งหยุดวันพุธพฤหัสสัปดาห์ที่ 3 ของเดือนนะคะพิกัดร้านนะคะอยู่ใกล้ตลาดบางแคติดถนนบางแคเลย
อยากกิน
อันนี้เดี๋ยวมาแบบเป็นก๋วยเตี๋ยวนิดนึง เมื่อกี้มันดูจัดจ้านก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ปรุงตามชอบอยู่แล้ว เจ้านี้เนี่ยเขาเป็นก๋วยเตี๋ยวแคะค่ะ
ใช่
อยู่แถวพรานนกค่ะ
ตัวที่เป็นชูโรงเป็นเต้าหู้ทอดแต่นี่ทอดเสร็จเราไปต้มก่อน แล้วก็จนกระทั่งว่าน้ำซึมเข้าไปในเนื้อเต้าหู้มันจะนุ่มเป็นเอกลักษณ์ของร้านก๋วยเตี๋ยวแคะวัตถุดิบถ้าเราใช้เราต้องใช้วัตถุดิบอย่างดีที่สุดเราก็ภูมิใจที่ว่าสืบทอดมาจากรุ่นก่อน โดยที่ว่าเราไม่ไปเปลี่ยนแปลงเราก็ทำแบบเดิมๆ
ก๋วยเตี๋ยวแคะพรานนกนะคะ เรียกได้ว่าเป็นต้นตำรับก๋วยเตี๋ยวแคะสืบทอดความอร่อยมาถึง 3 รุ่นด้วยกัน
ชอบกินก๋วยเตี๋ยว
60 ปีนะ
โอ้ดูลูกชิ้นดิ
อ้อที่นำเคล็ดลับความอร่อยของ
หุยลูกชิ้นอันเนี้ยน่า
อร่อย
คุณปู่ในการทำก๋วยเตี๋ยวแคะมาเสิร์ฟให้ได้ลิ้มลองกันค่ะ ร้านนี้เคล็ดลับเขาบอกเลยอยู่ที่เต้าหู้ทอด ที่มีหมูสับและเนื้อปลาเนี่ยผสมกัน
เนี่ยน่ากินอ่ะ
และก็มีแบบเต้าหู้ขาวที่ก็อร่อยไม่แพ้กันแบบนี้เลยนะคะ บอกเลยน้ำซุปของเขาอร่อยกลมกล่อมหวานกำลังดี เพราะเคี่ยวกระดูกเล้งค่ะ เขาบอกว่าจริงๆก่อนปรุงอ่ะลองชิมแบบว่า ตอนยังไม่ปรุงก็อร่อยแล้วนะคะ เส้นใหญ่เย็นตาโฟ เส้นเล็กต้มยำก็อร่อยไม่แพ้กัน ชอบลูกชิ้นเขามากเลยอ่ะ มันเด้งดีเนาะย่าเนาะอันนี้คือบะหมี่แห้งค่ะ แต่สำหรับสายแซ่บ
หุยบะหมี่น่ากินอ่ะ
สายรสจัดปรุงเพิ่มได้ตามต้องการ ร้านของเขาเปิดทุกวันตั้งแต่7โมงเช้าถึง5โมงเย็น หยุดเฉพาะช่วงเทศกาลร้านอยู่ปากซอยอิสรภาพ 44 ซอยโรงพยาบาลธนบุรีนั่นเองค่ะ
เออ
โอ้ยอยากกินอ่ะกินน้ำซุปแล้วแบบสดคล่องคอแล้วไปกินส้มตำดีว่ะ
เนาะ
อ่ะได้อยู่แล้วนี่
แล้วเก๋
ลูกหลานอีสาน
ลูกหลานอีสานแล้วเธอคงจะย่างไก่แค่แบบว่าในป่าย่างกับไอ้พวกฟืนเลยแต่อันนี้
ใช่
ถนัดปิ้งไก่
คือเขาเป็นไก่อันนี้ไก่ทอดหม้อ
อืม
ไก่ทอดหม้อร้านของเขาไฮไลท์คือส้มตำไก่ทอดหม้อคือดีมากไปดูเถอะอยู่แถวถนนสุรวงศ์สีลมจ้ะ
ลูกค้าบอกว่าไก่ทอดอร่อยค่ะ แต่อย่างอื่นก็รวมๆกันค่ะ ก็มันเป็นร้านอาหารอีสานนะคะ ถ้าพูดถึงว่าไก่ทอดมันก็ต้องมีส้มตำเป็นคู่บวกกัน พิเศษตรงหมักค้างคืนค่ะ ถ้าไม่ค้างคืนมันไม่เข้าถึงเนื้อ ขายราคานี้ก็พออยู่ได้ ถ้าแม่ขายอย่างนี้ เขาก็กินแม่ได้ แม่ขายแล้วแม่อยู่ได้
ร้านส้มตำไก่ทอดหม้อเป็นร้านอาหารอีสานที่กำลังเป็นกระแสอยู่ตอนนี้เขาว่าอย่างนั้นเป็นร้านดั้งเดิมขายอยู่ย่านสีลมค่ะเปิดมานานกว่า16 ปีแล้วจุดเด่นของร้านนี้ก็คือราคาไก่ทอดหม้อนี่แหละนะคะก็คือใช้แค่ส่วนน่อง20 บาทปีก10 บาทนั่นเองนะคะคืออร่อยมากด้านนอกจะกรอบเนื้อข้างในจะฉ่ำนุ่มทางร้านเขาจะหมักข้ามคืนก่อนอู้เห็นมิวกินแล้วดูแซ่ แล้วก็นำไปทอดในหม้อที่น้ำมันท่วมๆก็เลยเรียกว่าไก่ทอดหม้อ
โอ้ส้มตำเขาดีมาก
เพราะใส่หม้อ
เส้นเขา
เส้นถูก
ใช่
ดีถูกต้อง
ต้อง
ใช้เป็นตำปูปลาร้าจ้ะ
อืม
ต้องลองอันนี้ด้วยตำไทยป้าบัวทองป้าบัวทองคือเจ้าของร้านนี่แหละคือแกจะตำออกมาอร่อยมากครบรสเปรี้ยวหวานเลย
เส้นที่ถูกต้องมันต้องกรอบขนาดไหนอะ
เนี่ยคือตำไทยดูดิแล้วดูสะอาดแล้วเส้นแบบนี้มันกรอบมาก
ใช่
ส่วนน้ำตกหมูก็ดี ใช้ส่วนคอหมูย่างเลยนะ แล้วก็มาทำเป็นน้ำตกรสชาติมันจะแซ่บคอหมูย่างเฉยๆก็ได้จิ้มแจ่วก็ด
มันถูกต้อง
อยากีซดน้ำจิ้มแจ่วเขาน่ะ
แล้วเนี่ย
ซุปหน่อไม
ซุปหน่อไม้
้
ซุปหน่อไม้ที่แม่ชอบแซ่บนัวอร่อย
เบ ย
มาก ต้มแซ่บกระดูกหมูจ้ะเขาจะใช้เป็นส่วนกระดูกอ่อนถูกบูมต้มจนเปื่อย
โอ้ยกระดูกอ่อน ต้มแซ่บที่ถูกต้อง
ร้านอยู่ถนนสุรวงศ์เข้ามาที่สี่แยกแรกเลยนะ ซอยปราโมท 1/1 ที่สีลมนี่นะคะ ซ้ายมือเปิด 11 โมงถึงบ่าย 3 หยุดวันอาทิตย์
งั้นเดี๋ยวพาไปแบบเป็นคาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่นดีกว่าค่ะกับร้านนี้เลย Cozy Space Cafe ค่ะ
คอนเซปต์ที่นี่นะครับวางไว้สำหรับครอบครัวนะครับ ให้เข้ามาแล้วรู้สึกว่าเหมือนกินข้าวที่บ้านนะครับผมอยู่ในสวนร่มรื่นครับอาหารทางร้านนะครับจะหลากหลายเลยครับผมจะเน้นไปทางสไตล์ comfort food นะครับก็จะมีทั้งอาหารญี่ปุ่น อาหารตะวันตกครับผมมีหลากหลายให้เลือก ก็ถ้าผ่านมาแถวซาฟารีเวิลด์ก็ฝากร้านด้วยนะครับ
คือบ้านสวนอบอุ่นสไตล์ญี่ปุ่นใจกลางเมืองเปิดมา 2 ปีด้วยแนวคิดอยากให้ทุกคนรู้สึกเหมือนได้มานั่งพักในบ้านสวนสไตล์ญี่ปุ่นค่ะอาหารของเขาว่าก็จะผสมผสานระหว่างญี่ปุ่นกับตะวันตกค่ะมีให้เลือกหลากหลายอย่างเลยอย่างเช่น
การโยนเนยลงไปอย่างนั้นนะ
สเต็กเนื้อซอสเกรวี่เนื้อย่างแบบ
มีความสุข
medium ถึง medium rare นะคะนุ่มฉ่ำมีไขมันแทรกแบบพอดีราดด้วยซอสเกรวี่ลงไปส่วนอันนี้คือ fish and chip ค่ะ
โอ้ยทำไม
ใช้ปลากระพงทอดกรอบนอกนุ่มใน
fish เขา fish เขาแบบว่า
เนี่
เนาะ
คลุกแป้งได้สวยอะไรเบอร์เนี้ย
ย
เนี่ย
ข้างในที่เห็นนั่นนะคือเนื้อปลากระพงนะแม่
มันทอดแบบ เออ
นอกเหนือจากนั้นยังมีสุกี้น้ำดำหมูสไลด์นะคะน้ำซุปเข้มข้นกลมกล่อมหอมหวานจากซีอิ๊วและผักส่วนอันนี้คือราเมงหมูชาชูนะคะน้ำซุปกลมกล่อมหอมกลิ่นโชยุหรือว่ามิโซะแบบ
อ่า
นี่สุกี้
ญี่ปุ่นแท้ๆค่ะมีเกี๊ยวซ่าเกี๊ยวซ่าของเขาก็จะเป็นแป้งแบบด้านนอกเนี่ยจะกรอบเล็กน้อยไส้หมูเนี่ยเขาก็จะให้แน่นส่วนเบเกอรี่ของเขาก็จะมีชีสเค้กญี่ปุ่นเค้กมะพร้าวใบเตยค่ะเครื่องดื่มก็จะมีสตรอเบอรี่มัทฉะลาเต้หรือ
เป็น กรอบเนาะ เค้กมะพร้าว
blue soda มะนาวสดค่ะเปรี้ยวหวานซ่าสดชื่นเนี่ยร้านเขาเปิดทุกวันนะแต่หยุดวันอังคารค่ะเปิดตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนถึง 2 ทุ่มร้านอยู่ซอยเลียบคลอง 28 ค่ะบางชันคลองสามวาจ้า
พาไปคาเฟ่กันต่อดีกว่า อันนี้เป็นแนวแบบว่า Korea เกาหลีมินิมอลอบอุ่นน่ารักคุณร้านนี้นะคะน่าไปมากๆ
จ้ะ
เค้กเขาเนี่ยคือตัวชูโรงเลย
อ่
อือหือ
เขาบอกว่าใครไปกินแล้วแบบมีรู้ลืม
า
บ้านรักรมคาเฟ่แอนด์เบเกอรี่แถวเตาปูนค่ะ
อยากให้เป็นเหมือนที่ที่สามารถรักษาความสุขความรื่นรมย์เป็นที่ที่ลูกค้ามาแล้วรู้สึกได้พักผ่อนฮิวใจไปด้วยอาหารและก็ขนมอร่อยๆค่ะ ก็สำหรับใครที่อยากหาที่นั่งชิลหรือว่าหากิจกรรมนั่งทำหรือแม้กระทั่งหาที่นั่งทำงาน ก็สามารถแวะมาที่ร้านบ้านรักลมคาเฟ่แอนด์เบเกอรี่ได้นะคะ
รักรมคาเฟ่แอนด์เบเกอรี่นะคะ เป็นคาเฟ่ heal ใจสไตล์มินิมอลนะคะ เป็นแบบเกาหลีเกาใจสุด และเขายังมีกิจกรรมที่เรียกได้ว่าใครที่เป็นสาย art เลซิ่งอาจจะชอบ
จ้า
มีการระบายสีเค้กคุณตกแต่งตาม
อ่ะ
เออนี่ที่น่าชอบ
สไตล์เราเลย น่ารักมากได้ใช้เวลาปล่อยจอยปล่อยใจนะคะ กันที่นี่เลยนะคะ ที่บ้านรักลมคาเฟ่แอนด์เบเกอรี่นั่นเอง เขาบอกว่าคนไปเนี่ยจะมีความสุขรื่นรม enjoy ไปกับชุดแต่งหน้าเค้ก
เฮ้ยชอบ
ตัวเค้กเนี่ยจะเป็นแบบว่าชีสเค้กคุณ เสิร์ฟมาพร้อมกับบัตเตอร์ครีมที่หลากหลายสีสันรสชาติไม่หวานมาก
โอ๊ยทำไมต้องน่ารักขนาดนี้
มาพร้อมกับเกล็ดน้ำตาลสีรุ้งและพู่กันจันทร์สีสามารถแต่งแต้มจินตนาการลงไปตามใจชอบได้เลย แล้วก็ยังมีบลูเบอรี่ชีสเค้กที่อร่อยไม่แพ้กัน เมนูอาหารก็จะเป็นอาหารจานเดียว อย่างเช่นสปาเกตตี้ซอสเย็น top ด้วยไข่กุ้ง กุ้ง grill สปาเกตตี้เบคอนกรอบพริกแห้งไข่กุ้ง เครื่องดื่มก็มีสตรอเบอรี่ยูสุโซดานะคะ มีนมช็อกโกแลตนะคะ ร้านหยุดวันพุธเวลาเปิด 10 โมงถึง 6 โมงเย็นนะคะ อยู่ประชาราษฎร์สาย 2 นะคะ ใกล้ๆกับ MRT เตาปูน
ช่วงหน้าเราคุยกันเรื่องสุขภาพกันหน่อยคุยกันเยอะเลยเรื่องของมะเร็งปอดเป็นกันเยอะมากขึ้นนะคะมันจะเกี่ยวกับ PM 2.5 หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาถามหมอกันดีไหม
ค่ะ
ว่าใช่หรือเปล่านะคะช่วงหน้า